เจ้านายคะ นี่เอกสารเงินกู้ที่เจ้านายต้องการค่ะ
ดีมาก เฮ้ย เงินที่ฉันนับแล้ววางไว้ตรงนี้มันหายไปไหนหมดวะ นี่ พวกแกสองคนเป็นคนเอาไปใช่ไหมฮะ นี่บอกแล้วว่าพวกแกสองคนไม่รู้เรื่องอะฮะ
ฉันไม่ได้เอาไปค่ะเจ้านาย ฉันไม่รู้เรื่อง
ฉันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่ะบอส
ฉันไม่เชื่อ วันนี้เนี่ยมีแค่พวกแกสองคนที่เข้ามาที่ห้องทำงานฉันถ้าไม่ใช่พวกแกแล้วจะเป็นใคร
ถ้าเกิดว่าเจ้านายไม่เชื่อเนี่ย ก็ค้นตัวพวกเราได้นะคะ
ไม่ต้องบอกว่าคนอยู่แล้ว มา
เจ้านาย เจอไหมคะ
ไม่เจอ
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ได้เอาไป
ตาแกแล้วนางแม่บ้าน
เออเดี๋ยวก่อนค่ะเจ้านาย นางเนี่ยให้ฉันเป็นคนค้นเองดีกว่าค่ะ เพราะว่านางเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นยังเด็ก เดี๋ยวนางจะตกใจคิดว่าเจ้านายเนี่ยจะลวนลามนางเอานะคะ
เออค้นมันไป
ค่ะเจ้านาย
เจอไหม
ไม่เจอค่ะ
แล้วถ้าไม่ใช่พวกแกสองคนแล้วมันจะเป็นใครวะฮะ
เออถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ฉันขอตัวนะคะ
เออไปไหนก็ไปไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมันเงินเนี่ย นี่ เป็นแกใช่ไหมนางแม่บ้านที่ขโมยเงินฉันไปอ่ะ กล้ามาก
เจ้านายคะใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่ยงไม่เย็นมาแล้วเว้ย พวกแกก็รู้นี่ว่าคนที่มันคิดคดทรยศฉันเนี่ยมันต้องเจอกับอะไรเอ๊ะ เดี๋ยวนะ เธอเป็นคนค้นตัวมันไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงไม่เจอเงินที่ซ่อนอยู่ฮะ
เออคือ
นี่พวกแกสองคนเนี่ยร่วมมือกันใช่ไหมฮะ พวกแกสองคนนี่กล้ามากเลยนะ ที่ร่วมมือกัน แล้วก็กล้ามากที่มาหลวงคองูเห่าอย่างฉัน กล้ามากอย่างเงี้ยนะ
กาแฟค่ะบอส
เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไปนะเว้ย ใครมันทำอย่างนี้วะ ไป ไปนี่พวกแกต้องการอะไรวะ เฮ้ย
ไง คิดว่าบอกให้ฉันปล่อยแกเนี่ยแล้วฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆเหรอฮะไอ้โง่
นี่พวกแกต้องการอะไรวะ
ก็ต้องการโฉนดที่บ้านและที่ดินผืนนี้ไง
อะไรกันวะนี่พวกแกทำถึงขนาดนี้ก็เพื่อโฉนดที่ดินบ้านหลังนึงเนี่ยนะบ้านหลังนั้นนะฉันไม่โกงไอ้แก่มาแค่นั้นเอง นี่คือเงิน 50,000 ที่ลุงต้องการ และนี่ก็คือสัญญาขอกู้ยืมเงินที่ลุงต้องเซ็น
แต่ว่าลุงอ่ะอ่านหนังสือไม่ออกปกติลูกสาวลุงอ่ะ จะคนดูให้ แต่ตอนนี้ลูกสาวลุงไม่อยู่เสียค่อยเอาเงินมาให้ลุงตอนที่ลูกสาวลุงกลับมาได้ไหม
ได้ไงกันนะลุงเวลาฉันเนี่ยเป็นเงินเป็นทองนะจะให้ไปไปกลับกลับแบบนี้มันก็เสียเวลาแย่เลยสิ
แต่ว่า
นี่ลุงแขกครับ ลุงแขกไม่ต้องห่วงเลยนะครับเอกสารอันนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่ลงจำนวนเงินแล้วก็วันที่ต้องชำระมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นครับขอแค่ลุงเซ็นทุกอย่างก็จบเงินก้อนนี้ก็เป็นของคุณลุงครับ
แต่ลุงอ่ะเขียนไม่เป็นนะสิ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมเตรียมหมึกมา
แล้วทำไงทำอย่างนี้
ใช่ครับ เอาเลยครับ แค่นั้นแหละครับ ทีนี้เนี่ยเงินก้อนนี้ก็เป็นของลุงเรียบร้อยครับ
ขอบใจเสียมากนะขอบใจจริงๆ เอ้ย เสียจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าเสียยึดบ้านลุงไปอ่ะแล้วลุงอ่ะจะไปอยู่ที่ไหน
แกจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยมันก็เรื่องของแกเว้ยแก
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้อยู่ๆเสียจะมายึดบ้านลุงไม่ได้นะ
นี่ ทำไมฉันจะยึดบ้านแกไม่ได้วะ ก็ในเมื่อสัญญาเนี่ย มันระบุไว้อย่างชัดเจนว่าลุงแขกเนี่ยจะยอมยกบ้านหลังนี้ให้กับฉัน เพื่อแลกกับเงิน 50,000 บาท
ฮะอะไรนะ นี่แกหลอกฉันใช่ไหม แกหลอกฉันใช่ไหมไอ้เสีย
ถ้าใช่แล้วจะทำไมวะฮะ
ฉัน จะไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับแกไอ้เสียเบ้
ถ้ากล้าก็เอาเลย ในเมื่อเอกสารเนี้ยมันมีสัญญาที่มันเป็นลายนิ้วมือแกอยู่แกก็เลือกเอานะว่าตำรวจเนี่ยก็จะเชื่อใคร
ก็แกไอ้ เสียเบ้แกมันไอ้ชั่ว ไอ้เลว ไอ้
ไอ้อะไร ไอ้อะไร ช่วยไม่ได้หรอกเว้ยแกมันโง่เองแล้วคนโง่ๆแบบแกเนี่ยนะมันก็ต้องตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด ถ้าพวกแกอยากได้บ้านหลังเล็กๆเนี่ยทำไมพวกแกไม่บอกฉันวะทำไมต้องทำให้เรื่องมันใหญ่โตถึงขนาดนี้ด้วยเอางี้ถ้าพวกแกปล่อยฉันแล้วก็ลบคลิปเนี่ยฉันจะยกบ้านหลังนี้ให้เลย
นี่ แกไม่รู้สึกผิดอะไรเลยเหรอฮะ ที่แกโกงลุงแก่ๆที่น่าสงสารคนหนึ่งอะ
นี่ มันเป็นธุรกิจ คนโง่นี่นะมันก็ต้องตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดเข้าใจไหม และยิ่งทั้งโง่ด้วยทั้งจนด้วย มันจะไปเหลืออะไร เนี่ย ทำไมถึงไม่ปล่อยฉันวะหรือว่าเขาเสนอให้ฉันให้เนี่ยยังไม่มากพอ เอางี้ถ้าพวกแกปล่อยฉันภายใน5 นาทีเนี่ยฉันจะลืมเรื่องราวไปซะแล้วพวกแกจะไปไหนก็ไป
พร้อมบ้านหลังนี้ใช่ไหม
เออ
บิวเอาหมึกพิมพ์ลายนิ้วมือออกมา พิมพ์
นี่ พวกแกได้สิ่งที่พวกแกต้องการแล้วทีนี้ปล่อยฉันได้แล้ว
ได้ ฉันปล่อยแกแน่ แต่ว่าต้องรอให้ตำรวจเนี่ยมาเป็นคนปล่อยตัวแกนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยปล่อยด้วยนี่พวกแกเป็นตำรวจเหรอ
พวกเราไม่ใช่ตำรวจหรอกค่ะ แต่พวกเราเนี่ยคือลูกสาวของชายแก่หน้าโง่ที่ถูกคุณหลอกไง
เฮ้ย อะไรนะนี่แกเป็นลูกลุงแขกเหรอ
เอ้า บ้านล็อกนี่บิวแล้วพ่อเขาไปไหนของเขาเนี่ย
นั่นสิพี่ ตอนที่เราอยู่บนรถอะโทรหาก็ไม่รับ
บิว นั่นพ่อใช่ปะ พ่อ พ่อ
แอน บิว
เอ้ย
แอนกับบิวจริงๆใช่ไหม
ใช่พ่อฉันกับน้องเอง ว่าแต่พ่อมาทำอะไรตรงนี้อ่ะแล้วพ่อมานอนข้างถนนแบบนี้ทำไม
ทำไมพ่อไม่เข้าไปในบ้านอะแล้วพ่อมานอนตรงนี้ทำไมอะ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพ่อ แล้วพ่อร้องไห้ทำไมอ่ะ
สรุปมันเกิดอะไรขึ้นอะพ่อ
แอน บิวลูกทั้งสอง ทำใจดีๆนะ ตอนนี้ เราไม่มีบ้านอยู่แล้วนะ
อะไรนะ
อะไรนะ
คือพ่อ โดนไอ้เสี่ยเบมันโกง มันยึดบ้านหลังนี้ไป ส่วนเงินกับมือถือ มันก็ยึดของพ่อไปหมด พ่อเลยติดต่อใครไม่ได้ ส่วนชาวบ้านที่รู้เรื่องนี้ ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรมัน แม้กระทั่งตำรวจ ก็กลัวมันไปหมด พ่อต้องขอโทษลูกจริงๆ ที่พ่อรักษาบ้านหลังนี้เอาไว้ไม่ได้ พ่อขอโทษลูกจริงนะ
พ่อแล้วพ่อไปทำอีท่าไหนอ่ะมันถึงได้โกงเอาได้เนี่ย
คือพ่อไปกู้เงินมันมา50,000เพื่อจะมาปรับปรุงแปลงผักที่พ่อทำอยู่ มันก็เอาสัญญาพ่อเซ็นบอกว่า <laughs> ไม่มีอะไรหรอก แต่ที่ไหนได้
มันใช้จุดอ่อนที่พ่ออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มาโกงพ่อใช่ไหม
ไอ้ชั่ว โกงได้แม้กระทั่งคนแก่
พี่แอน ฉันว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างละพี่
พี่กำลังคิดอยู่พอดี
นี่พวกแกกล้ามากเลยนะที่ทำแบบนี้กับฉันคอยดูแบบพวกแกได้บ้านไปเรื่องก็ไม่จบฉันจะตามราวีพวกแกให้พวกแกไม่มีความสุข
<laughs> หวังว่าจะมีวันนั้นนะคะเสี่ยเบ เมื่อกี้ไม่ได้ยินที่พี่ฉันพูดเหรอว่ารอให้ตำรวจมาปล่อยแก
เอ้ยอะไรนะนี่พวกแกแจ้งตำรวจเหรอวะเอ้ย
ใช่
<laughs> นี่ แจ้งไปเถอะ พวกแกเนี่ยจะเอาหลักฐานอะไรมาจับฉันวะฮะ
ก็คลิปเสียงที่แกรับสารภาพว่าแกโกงลูกหนี้นี่ไง
มันเป็นธุรกิจ คนโง่นี่นะมันก็ต้องตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดเข้าใจไหม และยิ่งทั้งโง่ด้วยทั้งจนด้วย จะไปเหลืออะไร
ไง หลังจากเนี้ยครอบครัวของฉันเนี่ยก็จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาสักที ส่วนแกเนี่ยก็ไปนอนเน่าตายในคุกไอ้เสี่ยเบ้
นี่
ไปกันเถอะพี่ เราได้ในสิ่งที่เราต้องการละ
เดี๋ยว พี่รู้ว่าในเซฟของมันเนี่ยมีเงินหลายล้านแล้วพี่ก็รู้รหัสด้วย
เฮ้ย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 ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยนางบ้า เสียงอะไรวะเฮ้ยเสียงรถตำรวจด้วยว่ะโอ๊ยเวรแล้วกูชิบหายแน่เลยไอ้ปล่อยกูเฮ้ยมาปล่อยกูเดี๋ยวนี้เลยเว้ยนางบ้า
พร้อมนะพ่อ
พร้อมนะคะพ่อ
พร้อมแล้วลูก บ้านของเราบ้านของเรานี่
ใช่พ่อ ฉันกับน้องเนี่ยเอาบ้านกลับมาให้พ่อแล้วนะ
ใช่ค่ะพ่อ หนูกับพี่แอนเนี่ยทาสีบ้านให้ใหม่ตกแต่งให้ใหม่ด้วยนะคะ แล้วพ่อเนี่ยอย่าปล่อยให้หลุดมืออีกนะคะขี้เกียจไปตามคืนแล้ว
ได้ลูก พ่อดีใจมากนะได้บ้านคืนมาพ่อขอบคุณลูกๆมากนะที่ทำเพื่อพ่อขนาดนี้ พ่อให้สัญญานะ ว่าพ่อจะไม่ไปกู้เงินใครเขาอีก
แล้วทีหน้าทีหลังเนี่ยก่อนพ่อจะทำอะไรเนี่ยพ่อต้องรอหนูกับน้องก่อนนะพ่อเข้าใจไหม
รู้แล้วพ่อรู้แล้ว
พ่อคะเข้าบ้านกันเถอะค่ะ พิซซ่าที่สั่งได้แล้วค่ะคุณลูกค้า
เดี๋ยวคุณ
มีอะไรคะ
ผมว่าผมสั่งพิซซ่าไซส์ L ไปไม่ใช่เหรอครับ
ก็ใช่ไงคะแล้วไงคะ
ก็ดูที่คุณเอามาเสิร์ฟสิครับ มันเล็กอย่างกับไซส์ S ยังไงอย่างนั้นเลยอะผมว่าคุณเนี่ยน่าจะเสิร์ฟผิดโต๊ะนะครับ
ไม่ผิดหรอกค่ะคุณ
ถ้างั้น พ่อครัวทำผิดใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะขอตัวนะคะ
เดี๋ยวคุณ ทำไมคุณพูดจาไม่ใส่ใจลูกค้าแบบนี้เลยครับ
ก็ฉันบอกว่าไม่รู้เหมือนกันคนไม่รู้ก็คือไม่รู้สิคะ ทำไมคะกินไม่ได้หรือไงคะไซส์เล็กๆแบบเนี้ย
ผมอะกินได้
แล้วไงคะกินได้แล้วจะอะไรนักหนา
นี่คุณครับที่ร้านเนี้ยเขาไม่อบรมมารยาทให้กับพนักงานบ้างเหรอครับเจ้าของร้านอยู่ไหนครับไปเรียกมาคุยกับผมเดี๋ยวนี้เลย
เจ้าของร้านเขาไม่อยู่หรอกค่ะถึงอยู่เนี่ยเขาก็ไม่อยากคุยกับคนมีปัญหาแบบคุณหรอก
คนที่ทำให้ผมมีปัญหาเนี่ยก็คือคุณ ผมจะรายงานพฤติกรรมของคุณให้กับเจ้าของร้านทราบ
อ๋อนู่นไงเจ้าของร้านมาละ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
คุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณช่วยอบรมพนักงานคนนี้ อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ
มีอะไรเหรอคะคุณลูกค้า
คุณเป็นเจ้าของร้านภาษาอะไรครับถึงปล่อยให้พนักงานเนี่ยมาทำกิริยามารยาทไม่ดีกับลูกค้าแบบนี้ ดูสิครับผมสั่งไซส์ L แต่ได้เล็กเท่ากับไซส์ S เลย พอผมถามหาเหตุผลเนี่ยเขากลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แบบนี้คุณจะรับผิดชอบยังไงครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปบอกให้พ่อครัวเนี่ยทำให้ใหม่นะคะ ไซส์ L นะคะ
ครับ
รอสักครู่นะคะ
อ๋อ ผมหวังว่าคุณจะอบรมมารยาทพนักงานคนนั้นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ต้องขอโทษคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ ยังไงอ่ะก็ปรับปรุงตัวหน่อยนะพี่ เรื่องการคุยเรื่องการเข้าหาลูกค้าอะถือว่าฉันขอแล้วนะ
ค่ะ ขอตัวนะคะ
หวังว่าพี่จะปรับปรุงตัวนะพี่แอน เพราะถ้าพี่ไม่อ่ะ ฉันก็คงต้องเอาพี่ออก เพราะถ้าพี่ไม่ออก ลูกค้าฉันเองก็หายเหมือนกัน เฮ้ย สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ฉันดีใจนะคะที่คุณลูกค้าเนี่ยกลับมาที่ร้านฉันอีก
ผมเป็นคนให้โอกาสคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ ว่าแต่คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
ร้านคุณเนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องพิซซ่าเนี่ยครับ งั้นผมเอาพิซซ่าหน้าที่นิยมที่สุดของร้านครับไซส์ L ครับ
ได้ค่ะ พี่แอน พี่แอนคะ
ค่ะ คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
พิซซ่าหน้า Hawaiian ไซส์ L ย้ำนะคะ ไซส์ L อย่าผิดอีกนะคะ
พิซซ่าหน้า Hawaiian ไซส์ L ค่ะ เฮ้ย นั่นไอ้ลูกค้าคนนั้นนี่หว่า เมื่อวานก็ไม่ได้อาหารตามที่สั่ง แถมยังเจอบริการแย่ๆอีก มาอีกทำไมวะ
ครับ สวัสดีครับคุณฝ้าย ครับ พอดีว่าผมอยู่ร้านพิซซ่าร้านเมื่อวานนะครับ อ๋อ ยังเหรอครับ ผมยังไม่เขียนรีวิวลงเพจนะครับ ผมอยากจะให้โอกาสกับเจ้าของร้านหน่อยนะครับ ได้เลยครับ ว่ามาครับ
เฮ้ย นักรีวิวเพจงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ไอ้คนนี้มันก็ต้องเป็นนักชิม นักรีวิวอาหารให้กับร้านอาหารแน่ๆเลย งานนี้แหละ เสร็จฉัน
ได้เลยครับ ครับ ไว้เจอกันครับ
ไม่จบวันนี้จะจบวันไหน เรียบร้อย เฮ้ย ตายซะ คราวนี้แหละร้านแกเนี่ยได้ถูกปิดถาวรแน่ นี่ค่ะพิซซ่า
เดี๋ยวนะครับ ผมสั่งพิซซ่าไซส์ L นะครับ แต่ทำไมมันได้เล็กเหมือนไซส์ S เลยอะ เฮ้ย นั่นมันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันแมลงสาบนี่
เออ
ทำไมในถาดพิซซ่าถึงมีแมลงสาบครับ
เดี๋ยวนะคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ปัญหาเดิมครับ และมันมาพร้อมกับปัญหาใหม่
หมายความว่ายังไงอะคะปัญหาเดิมและปัญหาใหม่ฉันไม่เข้าใจ
ปัญหาเดิมก็คือผมไม่ได้ตามที่สั่งครับ และปัญหาใหม่เนี่ยก็คือ ไอเนี่ย แมลงสาบมันมาอยู่ในถาดพิซซ่าได้ไงครับ
ว่าไงนะคะ
พอดีครับกับร้านพิซซ่าของคุณเนี่ย ผมอุตส่าห์ให้โอกาสคุณนะครับ คุณเนี่ยกลับปล่อยให้โอกาสที่ผมจะทำให้ร้านคุณดังเนี่ยหลุดมือไปได้ ผมจะรีวิวให้ร้านคุณไม่มีลูกค้าเนี่ยคอยดู
นี่ คุณเป็นใครกันแน่อะคะ
ผมชื่ออาร์ตครับ เป็นนักรีวิวอาหารและร้านอาหารชื่อดัง และเพจของผมเนี่ยมีคนติดตามถึง5 ล้านคนครับ
ว่าไงนะคะ นี่คุณจะเขียนรีวิวร้านเราในทางที่ไม่ดีเหรอคะ
ก็ดูสิ่งที่ร้านของคุณทำกับผมสิ
ทำไมอะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้
พ่อครัวคนนี้นี่ จริงๆเลยนะคะ ทำอาหารยังไงก็ไม่รู้อ่ะทั้งผิดบ่อยแถมยังปล่อยให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยลงมาในอาหารอีก
นั่นสิ แบบนี้เนี่ยฉันต้องไล่มันออก
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณบิว เรื่องนี้พี่โชคพ่อครัวไม่เกี่ยวนะคะ
เธอหมายความว่าไง ถ้าไม่ใช่พี่โชคเนี่ยแล้วใคร
พี่แอนค่ะ
อะไรนี่แกพูดอะไรของแก
พี่ยอมรับมาเถอะว่าเรื่องทั้งหมดพี่เป็นคนก่อขึ้นมา
อะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยฉันไม่ได้ทำ
งั้นพี่ดูคลิปนี้นะคะ
นี่ พี่แอนเป็นคนทำจริงๆด้วย
เออคือ
พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ ตอบฉันมาสิ ตอบ ทำทำไม
เออในเมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วฉันบอกให้ก็ได้ ความจริงแล้วเนี่ย ฉันคือเจ้าของร้านพิซซ่าในตลาด ที่กำลังจะเจ๊งเพราะแกไงนางบิวเพราะแกคนเดียวเลยถ้าเกิดว่าแกเนี่ยไม่มาเปิดร้านพิซซ่าที่ทั้งถูกแล้วก็อร่อยกว่าฉันลูกค้าฉันก็คงไม่แห่มากินร้านแกหมดหรอกและที่ฉันทนไม่ได้เนี่ยลูกค้าประจำของฉันทุกคนเนี่ยมากินร้านแก ฉันก็เลยแฝงตัวมาเป็นเด็กเสิร์ฟเพื่อจะ discredit ร้านแกไงแล้วก็พร้อมทำทุกทางเพื่อให้ร้านแกเนี่ยไม่มีลูกค้า
อ๋อ แบบนี้เองเหรอ ทำไมฉันต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วย พี่แอน
พี่เหรอแกไม่ต้องมาเรียกว่าฉันพี่เพราะแกคนเดียวเลยเพราะแกคนเดียว
คุณครับ ผมว่าแจ้งความดีกว่านะครับ
หนูแจ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ
แจ้งความเหรอแจ้งเลยฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันน่ะว่าพวกแกเนี่ยจะเอาหลักฐานที่ไหนมาจับฉันฮะ
ก็คลิปวิดีโอที่หนูถ่าย พร้อมทั้งคลิปเสียงที่หนูอัดไว้ นี่ไงคะ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริง
คุณแอน คุณเนี่ยเตรียมไปขายพิซซ่าในคุกได้เลยนะคะ
ไม่จริงอ่ะไม่จริงโถ่เว้ย หมดจบกันไม่น่าอิจฉาคนอื่นเลยเว้ย ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก แกด้วย